ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมกำลังที่จะ กลับไปสู่เชียงใหม่นะครับแต่ว่าพอดีมีธุระมาที่แถวแม่วางนะครับผม ช่วงนี้ก็เขาก็เล่นน้ำกันเยอะนะครับมันมี เขาเรียกไงล่องแพล่องแพกันที่แม่วางหลายแห่งนะครับผมแต่ว่าผมอ่ะ ไม่ได้แวะนะครับก็เดี๋ยวจะพาดูเส้นทางธรรมชาติของเส้นแม่วางนะครับผม ซึ่งที่แม่วางเนี่ย ธรรมชาติมันยังผมรู้สึกมันยังสมบูรณ์มันยังแบบมีความแบบ ต้นไม้เยอะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ดูแล้งไปนิดนึง เพราะมันอยู่ฤดูร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูเส้นทางจาก อำเภอแม่วางนะครับผมทั้งอำเภอเนาะคร่าวๆให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาเดินทางไปด้วยกันครับผม ครับเดี๋ยวจะเริ่มเดินทางแล้วนะครับผม Let's go ครับ ผมไม่ได้มาที่นี่ที่แม่วางนี่ประมาณเกือบจะปีแล้วนะครับค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับผม ตรงนี้ก็เอากล้องติดหน้ารถนะครับเพราะว่ามันไม่สะดวกที่จะ ถือนะครับผมเพราะว่าขับรถนะครับ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจเหตุผลนะครับเพราะว่าผมมาคนเดียวนะครับผม ถ้าเราถือด้วยถ่ายด้วยนี่อันตรายแน่นอนผมก็เลยเลือกที่จะติดกล้องไว้หน้ารถนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นกันนะครับหมอกควันก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับแล้วก็เยอะนะครับผม นี่ครับที่เราผ่านตรงนี้ก็ยังมีซุ้ม ร้านอาหารที่มันติดริมน้ำนะครับผม เราต้องรีบออกจากตรงนี้นะครับเพราะว่าเหมือนฝนจะเริ่มตกแล้วก็แถวนี้ต้นไม้มันเยอะนะครับกลัวลมอะไรมัน มาแรงแล้วกิ่งไม้มันจะหัก มาโดนรถนะครับผม โอ้เผากันแบบว่า อันนี้ผมพูดตามความจริงเนาะมันก็มีหมอกควันจากการเผาอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คนที่เผาก็เห็นใจคนที่เขา ต้องใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมด้วยนะครับเนาะ มันมีวิธีที่จะกำจัด วัชพืชหรือว่าหลังจากการทำการเกษตรมีหลากหลายวิธีอยู่ครับลองเปิดใจดูนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับผมก็พาดูบรรยากาศ ของอำเภอแม่วางโซนที่เป็นที่เล่นน้ำนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะได้แวะไปหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนนะ เพราะว่ามันมีตรงจุดหนึ่ง มันชื่อฝายอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้เนาะ ตรงนั้นอ่ะมันมันคนเล่นน้ำแล้วก็มันมีซุ้มร้านอาหารอะไรอยู่นะครับแล้วก็ ประเด็นก็คือรถเก๋งผมอะมันมันเตี้ยพื้นมันอะจะลงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีอะทาง ทางบางที่มันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับรถเก๋งนะครับ คือถ้าใครมีรถที่มันออฟโรดยกสูงอ่ะอันนั้นสบาย ไม่ต้องกังวลอะไรครับแต่ว่ารถผมมันมันเตี้ยมาก เดี๋ยวเราตัดภาพโซนไปโซนที่มันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ก็มันจะเป็นป่าเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็เป็นทาง ทางเขาเรียกไงทางลงเขานะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราตัดไปดูจุดที่มันน่าสนใจของอำเภอแม่วางนะครับ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผม ผมโค้งตรงนี้ก่อน ทางก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องครับ คือถ้ารถไม่เยอะอาจจะขับสนุก แต่ถ้ามันรถเยอะมันจะดูอันตรายนิดนึงแถวนี้นะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เราคันเดียวคันเดียวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คนก็มาล่องแพเล่นน้ำกันนะครับ เส้นนี้คือเส้นที่ เขาล่องแพกันนะครับ แล้วมีซุ้มร้านอาหารเยอะนะครับ ผมกำลังหาจุดที่มันอยู่เป็นเขาเรียกไงฝาย ฝายหินฝายอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวกันนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปแล้วกันนะ ครับ จาก นักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับผมตอนนี้พายุได้ลงมาแล้วครับ แล้วก็คงไม่ได้แวะที่ที่บอกเมื่อกี้ครับ ตอนนี้ก็คือ ต้องรีบขับรถออกจาก บริเวณที่มันเป็นป่าเยอะๆนะครับ เพราะว่าเหมือนพายุจะเข้านะครับ คือถ้าอยู่ตรงเนี้ยมันมีความเสี่ยงกิ่งไม้อะไรมันจะโดนรถเรานะครับผมนั่นไง มาละป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กละ แล้วคันหน้าช้าด้วยโอ้โห แต่ก็เข้าใจเขานะครับว่ามันมันต้องช้าเพราะว่าบางทีขับไวก็อันตรายด้วย แต่เป็นผมผมจะรีบออกจากที่นี่ให้ไวที่สุดเพราะมีกิ่งไม้เยอะผมกลัวตกโดนรถ ตอนนี้กิ่งไม้เริ่มเริ่มกระเด็นลงกับพื้นละ มันแค่เพียงแค่ไม่กี่นาทีเองนะครับผม โอ้กิ่งไม้ ผมพูดอะไรนี่มันชอบเป็นจริงตลอดนะ ผมนี่เบื่อมากเลย โอ้กิ่งไม้ล้มเราต้องหลบนะครับผม นั่นไงโดนรถไปนิดนึง เอาชีวิตรอดนะครับตอนนี้ โอ้ยพายุโอ้ยหนักเลยครับตอนนี้หนักเลย โอ้ย โอ้โหเย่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  โอ้ยน้องชีวิต พายุเข้าหนัก โอ้ เราต้องหาที่จอดที่มันไม่มีกิ่งไม้ต้นไม้ก่อนนะครับไปไม่ไหวโอ้ต้นไม้ล้มว่าละ โอ้อันต รายนะครับตอนเนี้ย ไม่ใช่เล่นๆเด้อ โอ้มันหัก ขนาดนี้เลยนะรีบไป อย่าอยู่นาน รีบไป อย่าอยู่นานครับบอกเลยครับแถวนี้โอ้ ผมมาเพิ่งพูดกับคนที่เขามาเที่ยวที่นี่อยู่เลยว่าแถวเนี้ย หน้า หน้าหน้าหนาวกับหน้าร้อนนะมันโอเคแต่ว่า มันจะอันตรายตรงเวลาหน้าฝนที่มีฝนตกนะครับพูดไม่ขาดคำครับมาทั้งฝนแล้วก็กิ่งไม้ก็หักนะครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะครับ ลูกขนุนนะครับหนึ่งลูก โอ้ยผมก็เอาไปละ โอ้ยรีบๆออกจาก ตรงนี้ให้ไวนะครับผม กิ่งมงกิ่งไม้พายุเข้า โอ้ย ตายเถอะ จอดเอ้ย ตอนนี้ต้องออกจากที่นี่ยังไงก็ก็ได้ ออกจากที่นี่ให้ไวก่อนที่สุดนะครับผม โอ้ตอนนี้มันไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ย หาที่จอดดีๆนะครับ ผมนี่ไม่อยากไปเลยเดี๋ยวหาที่จอดที่ดีๆกัน เพราะรู้ว่าพายุมันอีกยาวนานอีกและอีกแรงนะครับ แล้วแต่ในต้นไม้เยอะ ต้องหาที่จอดที่ดีๆก่อนที่มันโล่งๆอ่ะ ต้นไม้ใหญ่ต้องระวังให้ดี หนักอ่วมอรไทยนะครับตอนนี้ จอดไปเขาต้องเข้ามาหลัง แล้วไม่มีท่าทีว่าจะหยุดง่ายๆนะครับวันนี้ ผมฟันธงว่าประมาณสองชั่วโมงอะฝนถึงจะหยุดตกอะตอนเนี้ย หาที่จอดให้ได้ ยังหาไม่ได้ครับที่จอดกิ่งไม้ก็ระเนระนาดแล้วนะครับ นี่ละจอดตอนนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นผู้ประสบภัยอย่างเรียบร้อยนะครับฝนตกนะครับแล้วก็มันตกหนักพายุมันเข้าเลยนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับผมที่ผมขับออกมาจากในป่านะครับมันก็กิ่งไม้มันร่วงเยอะมากนะครับต้นไม้ใหญ่มันเยอะเนาะ แล้วกิ่งมันโคตรแบบว่าเปราะบางมากเลย ร่วงเต็มถนนผมต้องหักหลบนะครับ คือตอนนี้มาจอดอยู่ที่ เป็นลานวัดนะครับผมวัดบ้านใหม่ปางเติมนะครับผมตำบลบ้านกาดอำเภอแม่วางนะครับได้ให้แผนให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ก็ยังตอนนี้ก็ยังเป็นผู้ประสบภัยอยู่ครับกับรถอีกคันหนึ่งนะครับซิตี้เหมือนกันนะครับผม นี่ก็ให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับ หนักหน่วงนะครับผม คือตอนนี้รอฝนมันเบาลงก่อนเดี๋ยวค่อยไปนะครับเพราะว่าไม่อยากจะไปเสี่ยงกับกิ่งไม้นะครับผม ถ้ามันจะร่วงให้มันร่วงไปก่อนละกันเนาะเดี๋ยวผมไม่ขี้เกียจไปโดนรถผมนะครับเมื่อกี้ก็ ปอกแป๊กมาเยอะเหมือนกันนะครับน่าจะรอประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อดูสถานการณ์ถ้ามันปกติเนาะ เวลาอย่างที่พูดเมื่อกี้ครับว่าผมเวลาผมจะทำอะไรเนี่ยมันมักจะมีอุปสรรคขวากหนามทุกอย่างนะครับผมนี่ ชินกับเรื่องพวกนี้แล้วครับก็ไม่ค่อยจะซีเรียสเท่าไหร่ที่แบบว่า แต่ก็อย่าเกิดกับผมเยอะเลยพวกอุปสรรคเนี่ยเจอมาหลายปีแล้วครับ ชีวิตก็ไม่ได้ ดีอะไรขึ้นมาแต่ว่าก็ต้องสู้ครับเกิดเป็นคนเนาะ ตอนนี้ฝนเริ่มเบาแล้วเดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวให้ดูเนาะว่ามันจะมีกิ่งไม้หล่นที่ไหนบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเดินทางไปด้วยกันอีกรอบนะครับยังไม่จบนะครับคลิปนี้เรายังอยู่แค่ ใน ตรงกลางของอำเภอแม่วางนะครับ เดี๋ยวเราต้องขับออกไปถนนใหญ่นะครับผม ครับมาเดินทางไปด้วยกันอีกรอบนึง พอผมเริ่มออกรถมาฝนเริ่มตกหนักอีกรอบนึง เออเฮ้ย เออเมื่อกี้เบาไปทีแล้วนะครับ เออเออ โอ้ยเดี๋ยวต้องหาที่จอดอีกรอบแล้วนะครับเนี่ย เมื่อกี้มันเบาไปทีแล้วนะครับ ผมต้องดูกิ่งไม้ด้วยโอ้ โอ้ นี่คุณแกล้งผมใช่ไหม ผมนี่ไม่ใช่ลูกรักพระเจ้าเลยนะครับเพราะเมื่อกี้ผมเห็นลงว่ามันเบาลงมาแล้วผมถึงออกมาเนี่ย โอ้ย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  ต้องเดี๋ยวต้องหาที่จอดอีกรอบนะครับพูดไม่ไหวแล้ว โอ้โห เมื่อกี้มันเบามารอบแล้วเนี่ยโอ้ โอ้นี่ก่อนละโอ้ย โอ้ก็เมื่อกี้มันเบามารอบแล้วนะผมก็อุ่นใจว่าเออ หาที่จอดรถอะไรก่อนอะไรเงี้ย เพราะมันเบารอบผมถึงออกมาแล้วก็คราวนี้ก็มาตกอีกโอ้ย ก่อนหาที่จอดดีๆก็ไม่มี โอ้หาที่จอดยากมากเลย โอ้โห ฟ้า ฟ้าฝน พิโรธหนัก โอ้โห ไม่หยุดไม่หย่อนครับ โอ้โห ประมาณยังครับ อ่ากำลังพยายามหาที่โล่ง ที่ไม่มีต้นไม้แต่ก็มีต้นไม้หมดเลย อืม ที่เมื่อกี้มันเบามาทีแล้วนะครับ ผ่านนี่ก็ได้ หาที่จอดดีๆก่อน ที่ไม่มีกิ่งไม้เมื่อกี้วัดเมื่อกี้ที่จอดดีมากเลยแต่ตอนนี้ต้องมาหาที่จอดใหม่ละ ผมไม่อยากวนไปที่วัดมากเลย ผมว่าเราวนไปที่วัดก่อน มันดูปลอดภัยสุดละ เดี๋ยวเราวนกลับไปที่วัดนะครับตอนนี้ มัน ลมมันค่อนข้างแรงแล้วก็ฝนก็แรงนะครับเมื่อกี้ผม พอผมออกมาปุ๊บแรงเลยครับ ต้องจอดรอประมาณสัก สองชั่วโมงเลยผมว่า ผมไม่ค่อยไว้ใจกิ่งต้นไม้เท่าไหร่มันมันดู ดูอันตรายมากตอนนี้ เราไม่ออกไปก็ได้อะ โอ้โหกิ่งไม้ หล่นเต็มหมดเลยนะครับ มันเบาหรือยัง ถ้าเบาก็จะได้ออกไป นั่นไง โอ้โหเฮ้ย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  กลับไปวัดไหม หรือว่าจะไปข้างหน้าดี แต่ลมมันแรงมากเลยเนี่ย กลับไปวัดก่อนแล้วกัน เอา save รถ save ชีวิตก่อน กลับไปวัดก่อน save รถ save ชีวิตก่อน หักหมดแล้วกิ่งไม้ขนาดกิ่ง ที่ไม่ใช่กิ่งแห้งที่มันเขียวๆมันยังหักเลยครับ โอ้ยเนาะ รออีกสักชั่วโมง ออกมาเนี่ยไม่ไกลนะเนี่ย แต่มันสงบแล้วมั้ง ไปได้หรือยัง คิดว่าน่าจะไปได้แล้วครับ นี่ลมมันมาแรงอีกรอบอ่ะ โอ้ ผมไม่ระเบื่อจริงนะ พอเราออกมาฝนก็จะเริ่มตกแรง ให้ตายเถอะ บ้าที่สุด กิ่งไม้มันหล่นเยอะมากนะครับ อันนี้ข้างหน้าก็หักนะครับ กิ่งเขียวๆนี่หัก โอ้ย ลมพายุฤดูร้อน โอ้ย เห็นข้างหน้าไหมครับ ล้มทั้ง ล้มทั้งต้นนะครับ นะครับ ดีที่ว่ารถไม่เป็นอะไรกันเนาะ เกือบจะโดนฉันศาลพระภูมินิดนึง โอเค ฝนเริ่มหยุดละ โอ้ กะจะถ่ายวิวสักหน่อย ถ่ายแบบว่า กลายเป็นถ่ายผู้ประสบภัยนะครับ ตอนเนี้ย ตอนแรกอาจจะถ่ายวิวสักหน่อย ก็เดี๋ยวเราต้องออกไปจาก อำเภอแม่วางนะครับ อีกประมาณสักน่าจะสิบกิโลนะ น่าจะถึงถนน เขาเรียกไงถนนใหญ่ใช่ไหมฮะ น่าจะประมาณสิบกิโลนะครับ แต่ต้องค่อยๆไปเพราะมีกิ่งไม้หล่นนะครับ ไม่รู้รถผมจะเป็นอะไรเปล่าเมื่อกี้ปกปักปกปักเต็มเลย ลมแรงมากเมื่อกี้ อื้อหือ เนี่ยครับ เวลาที่ไหนมันมีความอุดมสมบูรณ์เยอะๆ ต้นไม้เยอะๆ มันก็อันตรายตรงเวลาหน้าฝน หรือว่า อันตรายตรงที่ลมมาฝนมาอะไรเงี้ยครับ ดีที่ไม่ไม่มีคนเป็นอะไรนะผมว่า แถวนี้โอเคนะครับ ต้นไม้ใหญ่มันไม่ค่อยเยอะ มันก็เลยไม่ได้ล้มอะไรโดนบ้านคนนะครับ โซนรอบนอกนะ แต่ว่าโซนข้างในที่เราผ่านมาเมื่อกี้ ต้นไม้มันเยอะ มันเป็นป่าใช่ไหม มันก็หล่นเยอะเลยครับ แต่พูดถึงข้อดีของการที่ฝนพายุฤดูร้อนเข้าก็คือ เอ่อ หมอกควันน่าจะหายไปประมาณหนึ่ง สักวันหนึ่งอะได้อยู่อะ เหมือนชะล้างไปนะครับ ผมก็หิวข้าวไม่ได้กินข้าวเลยว่าจะหาร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวซอยกินแถวนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ปวดฉี่นะครับตอนนี้ โอ้โหเนี่ยล้มเลย หลังคาล้มนะครับ ฝนก็สงบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เนี่ยโซนจุดเนี้ยครับ เป็นโซนที่สวยนะครับ มันมีทุ่งทุ่งนาแล้วก็มันเป็นแลนด์สโคปกว้างๆนะครับผม ผมมา ผมชอบตรงนี้เวลามาที่แม่วางเนาะ แล้วก็เคยถ่ายคลิปไปครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่ไปเล่นน้ำฝายอะไรสักอย่างผมลืมชื่อผมไปถ่ายคลิปมาแล้วนะแต่ผมลืมชื่อเนี่ย ก็เดี๋ยวเราตรงนี้เราก็จะตรงไปแล้วก็จะไปเจอกับตัวอำเภอของแม่วางนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาเนาะ สำหรับคนที่จะมาเที่ยว เอ่อเขาเรียกไง ล่องแพอะไรก็มาเส้นนี้ครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราเป็นขาออกมานะครับ รถเขาก็ไม่ค่อยจะไปไวกันนะครับ เพราะว่าฝนมันตกแล้วก็มันอันตรายเนาะ ผมผมเข้าใจครับ ผมก็เข้าใจอยู่ เดี๋ยวเราออกซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมต้องหา อะไรกินสักหน่อยแล้วหิวข้าว ยังไม่กินข้าวเลย ตรงจุดนี้รถก็ช้า ขับยี่สิบนะครับ ยี่สิบห้าเอาสามสิบ วิ่งกันประมาณนี้ โอ้ สบายใจเลย สมกับเป็นเชียงใหม่ต้าตอนยอนครับ วิ่งสามสิบ ช้าๆ อ่า แล้วผมก็ปวดฉี่ ข้าวก็หิว ไอ้เฮ้ย ไปเร็วกว่านี้ได้ไหมเดินหน่อยไหมพี่ โอ้ยช้าจริงครับโอ้ยอืมข้างหน้ารถก็มาอีก เฮ้ย โอ้ยคนแก่ขับแน่นอนครับอย่างเงี้ย เดี๋ยว เรายังไม่เจอร้านกับข้าวเลยนะครับ ยังหาร้านกับข้าวไม่เจอเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงโซนที่เป็นตัวอำเภอเมืองของอำเภอแม่วางแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะมีตลาดนัดวันอังคารจันทร์หรืออังคารนะผมไม่แน่ใจนะที่เป็นตัวอำเภอของของเขาอะครับ เดี๋ยวเราผมจะพาไปหาอะไรกินอยู่ยังหา ร้านไม่เจอ เพราะว่าพอฝนมันตกปุ๊บคนก็เก็บร้านกันหมดแล้วนะครับ หิวข้าวเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่กินข้าวเลยวันนี้ อะไรก็ได้ครับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่เจริญอยู่นะครับ สำหรับอำเภอแม่วางนะครับไม่ได้ไกลจาก ตัวเมืองมาก ข้างหน้ามีตลาด <coughs> แต่ว่าที่จอดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มีอะไรให้กินบ้างดูคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวหาที่จอดแล้วก็ไปเดินดูนะครับว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ อยากกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าของร้อนๆอะไรสักอย่างนะ ไม่ค่อยมีนะครับร้านปิดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปแวะเซเว่นแล้วกันเนาะ โอ้ย อาหารตามสั่ง เดี๋ยวไปแวะเซเว่นแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว กินถั่วสักถุงแล้วก็กลับไปทำงานต่อ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำเลยครับ เตี๋ยวควายข้าวราดแกง มีไหม ไม่เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นแต่ป้ายแต่ไม่เห็นร้านนะครับโอ้โหฟ้าแมบฟ้าแลบ แป๊บๆเลย โอ้ย เสียงสนั่นเลยครับ เดี๋ยวทริปทริปแม่วาง น่าจะจบ ตรงปั๊ม ข้างหน้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าปั๊มก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองโอ้ยเดินออกมาดูหาว่ามีอะไรกินบ้างนะครับถ้ามันมีนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านพวกโชห่วยนะครับ พวก โอ้โหกิ่งกิ่งต้นสักร่วงเต็มเลยนะครับ ขอฉี่สักแป๊บหนึ่งก็พอละ เดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค ครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงมาตามดูคลิปใหม่นะครับสำหรับการท่องเที่ยวการเดินทางของผมนะครับทริปนี้ตอนแรกกะว่าจะรีวิวเส้นทางสวยๆนะครับกลายเป็นผู้ประสบประสบภัยเลยนะครับ พูดผิดๆถูกๆทอบๆผิดๆยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ